สวัสดีค่ะ วันนี้เซลอ้อมอยู่ที่เต็นท์ Ae Autocar นะคะเราวันนี้เราจะมารีวิวไปปล่อยรถลูกค้าที่บ้านบึงกันค่ะ รถ ดีแม็ก ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าลูกค้ามีความพึงพอใจยังไง แล้วก็ลูกค้าประทับใจยังไงกันค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเราก็มาถึงที่ทำงานของลูกค้านะคะ ที่วันนี้เราเอารถมาส่ง วันนี้ลูกค้าทำอาชีพอะไรคะ
ไอหัวหน้าช่างเชื่อมครับ
หัวหน้าช่างเชื่อมประวัติของพี่ประวัติเป็นไงบ้างคะ ประวัติดีไหม
ดีครับ ออกรถง่ายครับ แบบว่าดาว หกบาทครับ แต่ใบสลิปเงินเดือนอย่างเงี้ยครับ
ใช้แต่สลิป
ครับผมใช้แต่สลิปครับ
statement
ครับผม statement ด้วยครับ
จ้า ใช้แล้วก็ใช้บัตรประชาชนเนาะ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะรถคันนี้วันเซ็นสัญญาหนูก็มาเซ็นให้ที่หน้าทำงานเนาะ
ครับผม
จ้าแล้วเป็นไงวันเซ็นสัญญาพี่ก็ยังไม่เห็นรถใช่ไหมคะเพิ่งมาเห็นตัวจริงวันนี้เป็นไงบ้างคะรถ
ครับผม ก็โอเคครับ ใช้ได้ครับ เยี่ยม โอเคครับ ถูกใจอยู่ครับ
แล้วพี่พบ เจอเต็นท์เราได้ยังไงคะติดทางช่องไหนคะ
เข้าติดตามอยู่ที่เพจไลฟ์สดนะครับ ที่ว่าเพจไลฟ์สด
ของ
ผมก็เลยติดตามลองดูของไอ
อ๋อ เต็นท์ Ae Autocar ใช่ไหมคะ
อ๋อครับผมเต็นท์ Ae Autocar ครับ ติดต่อได้ครับ
จ้า
ทุกเมื่อทุกเวลาครับ
จ้า
สนับสนุนให้อยู่ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs> ก็ยังไงทางเต็นท์เอของเราหนูก็ขอขอบคุณที่พี่ไว้วางใจให้ทางทีมงานของเราดูแลแล้วก็
คันนี้โอเคครับผม
เงื่อนไขของพี่เออเงื่อนไขของพี่มีดอกเบี้ยพิเศษ
ครับผม
สี่จุดเจ็ดเก้า แล้วก็พี่มีโปรขับฟรีอีกสามเดือนจ้ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้หนูก็ขอขอบคุณพี่มากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม